ปวดข่าวปวดหลังเมื่อตัวเจ็บข้อทำยังไงดีคะใครที่มีอาการอย่างนี้ทราบดีว่าเป็นแล้วต้องทุกทรมานกับการใช้ชีวิตประจำวันขนาดไหนทำให้เสียคุณภาพชีวิตแถมวิธีการรักษาก็ยากจนหลายคนเรียกว่าเป็นโรคเวรโรคกรรมแต่จริงๆแล้วโรคนี้เกิดจากสาเหตุอะไรป้องกันอย่างไรและเป็นแล้วมีทางแก้ไขโดยไม่ต้องพึ่งยาได้หรือไม่วันนี้มีคาตอบค่ะ เริ่มจากการมาดูกันว่าพฤติกรรมแบบใดเป็นตัวเร่งให้ข้อต่างๆตามร่างกายของคุณเสื่อมลงจนต้องกลายเป็นโรคข้อเสื่อมไปฟังกันค่ะพฤติกรรมบางอย่างของเราในกิจกรรมประจําวันนี้เองล่ะค่ะคุณผู้ชมที่ส่งผลให้ข้อต้องรับแรงกดมากจนเกินไปกลายเป็นโรคข้อเสื่อมได้ไม่ว่าจะเป็นการนั่งคุกเข่านั่งขาสมาดเป็นเวลานาน,าน,านการใส่รองเท้าส้นสูงยืนหรือเดินานาน,าน การนั่งทำงานในอิริยาบถเดิมๆไม่มีการเคลื่อนไหวนอกจากนี้สาเหตุที่เร่งให้เกิดโรคข้อเสื่อมไม่ใช่แค่พฤติกรรมการใช้ชีวิตของคุณเท่านั้นนะคะแต่ยังมีปัจจัยอื่นๆอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นภาวะความอ้วนเป็นโรคเบาหวานโรคข้ออักเสบรูมาตอยหรือแม้แต่การเคยประสบอุบัติเหตุบริเวณข้อมาก่อนคะ่ะและจากสถิติการป่วยด้วยโรคข้อเสื่อมที่นับวันจะเพิ่มสูงขึ้นโดยพบว่า ผู้ที่ป่วยเป็นโรคนี้ไม่ใช่แค่คนวัย40ปีหรือผู้ที่กำลังเข้าสู่วัยทองเท่านั้นนะคะแต่หนุ่มๆสาวๆที่ไม่ดูแลสุขภาพใช้ชีวิตในรูปแบบเดิมๆกับพฤติกรรมเสี่ยงก็มีโอกาสจะเป็นโรคข้อเสื่อมได้เช่นกันแม้วัยจะห่างไกลาการเป็นโรคนี้ก็ตามค่ะวิธีการสังเกตอาการของโรคข้อเสื่อมเริ่มจาก อาการปวดข้อที่ประสบปัญหาก่อนซึ่งโดยส่วนใหญ่มักจะมีอาการข้อตึงในตอนเช้าและมักจะมีอาการปวดในช่วงออกกำลังเมื่อขยับข้อจะเกิดเสียงกระดูกเสียดสีกันหลังจากนั้นข้อจะบวมโตขึ้นเนื่องจากมีการสร้างกระดูกอ่อนเอ็นและเนื้อเยื่อเพิ่มขึ้นรวมถึงกล้ามเนื้อรอบข้อก็จะอ่อนแรงค่ะหากเป็นโรคข้อเสื่อมแล้วรักษาอย่างไรการรักษาโรคข้อเสื่อมในปัจจุบัน ทำได้หลายวิธีตั้งแต่การทำกายภาพบำบัดการใช้ยาสเตียรอยการผ่าตัดเปลี่ยนข้อซึ่งแต่และว,วิธีล้วนมีค่าใช้จ่ายสูงมีผลข้างเคียงในระยะยาวและนะับเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุจึงทำให้การรักษาโรคข้อเสื่อมไม่ได้ผลเท่าที่ควรค่ะ มีทางเลือกอื่นที่ได้ผลและปลอดภัยกว่าหรือไม่คำตอบคือมีค่ะเป็นเรื่องน่าเยินดีที่ทุกวันนี้วิวัฒนาการของธรรมชาติบำบัดทำให้ผู้ที่ประสบปัญหาโรคกระดูกและข้อเสื่อมมีทางออกที่ปลอดภัยกว่ามีปัญหาข้อเข่าเสื่อมและอักเสบนะครับก็เกิดขึ้นจากการที่ไม่ได้ข่าวเนี่ยหลัง่งสารสามตัวมากเกินไปคือ tnf alpha ิน t e r l e กิน n หและ i n t e r l e ์ k สิบเจ็ดนะครับมันก็ทําให้เกิดอาการอักเสบ ตามข้อต่ตางๆผู้ที่ใช้แคปซูลของเราเช้า2แคปซูลก่อนนอน2แคปซูลก็จะพบว่าจะมีการหลั่งสาร3ตัวนี้ลดลงอย่างชัดเจนเพราะฉะนั้นอาการอักเสบจึงลดลงอย่างรวดเร็วนอกจากนี้ครับสิ่งที่เราใส่เข้าไปในแคปซูลเนี่ยเป็นพืช5ชนิดคือบังคุดงาดำถั่วเหลืองกระดังงบบกนะครับเมื่อเราสกัดสารเหล่านี้ออกมาแล้วสารสกัดเหล่านี้มีคุณสมบัติในการสร้าง โมนกระดูกอ่อนนะฮะซึ่งสามารถอยู่ในระหว่างชั้นของกระดูกที่มันเสียดสีกันเพราะอาการเสียดสีกันมันก็ถูกยับยั้งโดยกระดูกอ่อนซึ่งเปรียบเสมือนฟองน้ําอยู่ด้วยนะครับเพราะอาการปวดเหล่านั้นจึงหายไปจากการที่มีการตอบรับการใช้งานวิจัยของแอปโกในการดูแลข้อเข่าเสื่อมเป็นจํานวนมากเมื่อเร็วๆนี้แอปโกจึงได้จัดงาน รวมพลคนเคยปวดเขา่าเข้าร่วมเล่าประสบการณ์ของความสุขที่ได้รับจากการคลายความทุกข์ของอาการปวดเขา่ามีผู้ให้ความสนใจเข้าร่วมงานกว่า300คนและมีผู้อาสามาเล่าประสบการณ์ของตัวเองถึง20คนในวันนี้เรามาฟังประสบการณ์ส่วนหนึ่งของท่านเหล่านี้กันครับ ทราบว่าเป็นข้อเข่าเสื่อมเพราะอะไรฮรอืมันมันปวดนะคะมันเจ็บขับรถก็เจ็บโอ้ขับรถก็เจ็บบางครั้งปวดมากเวลาเมื่อก่อนมันจะเป็นมันไม่ใช่แสดงว่าเจ็บนี่ไม่ใช่เข่ามันมาถึงต้นขาเลยใช่ค่ะออใช่ค่ะแล้วไปหาหมอไหมครับไปค่ะคุณหมอบอกว่าคุณหมอบอกว่าน่าจะเป็นข้อเข่าเสื่อมก็เอ็กซเรย์นะคะ เอ็กซเรย์แล้วก็เป็นข้อเข่าเสื่อมจริงๆแล้วคุณหมอฟันพงไหมครับว่าจะรักษาอย่างไงให้หายก็เขาบอกว่าให้ออกกําลังกายตรงข้อเข่านะคะเขาก็บอกวิธีมาแล้วก็ห้ามนั่งพับเพียบอะไรทั้งหลายแหลยที่เป็นสูตรของเขาเลยครับครับก็ปฏิบัติตามนั้นแล้วดีขึ้นนะคะก็ดีขึ้นบ้างดีขึ้นบ้างก็คือเลี่ยงอะไรที่มันจะทําลายข้อเข่าเห็นบอกมีนิ้วข้อนิ้วอักเสบด้วยใช่ค่ะข้อนิ้วมืออักเสบเป็นค่ะ คือตื่นเช้ามาเนี่ยมันจะแข็งมันจะกำจะแบนนี่จะลำบากมากอืแต่ตอนนี้ไม่เป็นละค่ะไม่ล็อกแล้ววางไม่ไม่ไปไม่ใช่เป็นนิ้วล็อกนะคะอมันแค่แข็งมันกลไม่สะดวกใช่ค่ะกลางไม่สุดใช่ค่ะแล้วเวลาจะกำก็คือปวดใช่ค่ะมันจะเจ็บมันจะเจ็บจะอ่าฮะแต่ตอนนี้หายแล้ะค่ะแล้วผมว่าอาจารย์สัมพันธ์เป็นคนแนะนําอาจารย์ใช่ค่ะว่าตอนตอนแรกเชื่อไหมฮะเชื่อไหมเหรอคะก็ไม่มีอะไรดีกว่านี้ละคะ ก็ต้องเชื่อตุลาห้าเจ็ดที่รู้จักงานวิจัยของของาจารย์ใช่ค่ะก็พอได้ก็สั่งจากอ่พอเนี่ยค่ะแล้วก็รีบทานเลยแล้วผลกี่วันรู้สึกประมาณมาจะรู้สึกตรงข้อนิ้วมือก่อนครับข้อนิ้วมือประมาณ15บห้าวันนะคะดีขึ้นเลยไม่กลับมาเป็นอีกเลยจากวันนั้นจนถึงวันนี้ไม่เป็นอีกเลยไม่เป็นอีกเลยอันนี้ยืนยันได้นะคะ ยืนยันได้เพราะว่านิ้วมือนี้ถ้าเจ็บไปเนี่ยมันมันทํางานก็ลําบากเดินก็เจ็บหัวเข่าก็เจ็บใช่ค่ะใช่ค่ะทำอะไรก็ไม่ได้นี่มันทรมานทรมานเอแล้วแล้วกับหัวเข่าภายในเมื่อไหร่ถึงรู้สึกว่าหัวเข่านี่ประมาณประมาณ20กว่าวันได้ไหมคะหลังจากที่ทานแล้วนะคะประมาณ20กว่าวันก็ดีขึ้นเรื่อยๆเดินได้มากขึ้นครับ ค่ะแล้วก็ตอนนั้นยังสอนอยู่ด้วยสอนค่ะตอนนี้ก็ยังตอนนี้ก็ยังสอนก็คือยังไม่เกษียณว่าอย่างนั้นจากเดิมนี่คือเดินขึ้นเดินลงเดินขึ้นเดินลงก็ปกติทุกวันนี้ก็ต้องขึ้นไปชั้นสองครับค่ะแต่ความรู้สึกมันต่างกันต่างค่ะเดินขึ้นปกติแล้วที่สําคัญที่ผ่านมาเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาประมาณวันที่สี่ค่ะพานักศึกกษาัเรียนไปท่านศึกษาอส่วนน้องนุชก็ต้องเดินอค่ะ และที่สําคัญกว่านั้นก็เข้าห้องน้ําไปเจอห้องน้ําแบบยองยองโอ้โห oh นั่งได้ค่ะทดลอง,องตัวเองด้วย <laughs> ใช่ตอนอแรกจะเข้าหรือไม่เข้าดีก็เอาเข้าดีว่ะทดสอบตัวเองปรากฏว่านั่งได้สุดเต็มร้อยขึ้นเองโดยไม่ต้องมีอะไรเกาะเลยนี่ oh ยืนยันได้โอ้โห oh ยอดเยี่ยมเลยจริงจริงค่ะทำอะไรได้ เดินได้ไกลได้มากขึ้นครับครับ<ด>แข็งแรงขึ้นแข็งแรงครับแข็งแรงขึ้นด้วยนะครับ,รบแม่ก็น่ายินดีมากครับขอบคุณมากครับคุณสุภาพรครับรู้ตัวหรือทราบผลการวินิจฉัยของคุณหมอว่าเป็นข้อเข่าเสื่อมเมื่ออายุเท่าไหร่อายุประมาณยังไม่ถึง50นะคะอู้หอันนี้ป่วยนานนะครับเพราะว่ารักษาจากโรงพยาบาลแผนปัจจุบันนะคะประมาณ3ปี ตอนที่เริ่มเจ็บแล้วคุณภาพชีวิตเป็นยังไงฮะทรมานค่ะเวลานั่งเราก็ปวดนอนก็ปวดแล้วกลางคืนจะเป็นตะคิวทั้งสองข้างหรือข้างสองข้าง,<ะ>างค่ะสองข้างเลยค,คุณหมอคุณหมอบอกว่าเสื่อมรุนแรงแค่ไหนไหมะกม็กระดูกบ,บางบางมากค่ะเกือบจะต้องผ่าเขาเกือบอจ,ะจะต้องผ่าค่ะและ้วปวดนะฮะปวดแล้วก็บวม สองข้างนี่ก็จะห้อยลงไปเลยนะคะแล้วมันจะร้อนเผาๆในกระดูกแล้วก็ที่ขาสองข้างหัวเข่าสองข้างเนี่ยค่ะครับแล้วใช้อะไรในการช่วยประคองในการที่จะต้องเดินเหินหรือว่าใช้ชีวิตอ๋อไม,ไม่ประคองค่ะไปพบแพทย์ทำไมตอนนั้นไม่ตัดสินใจผ่าเปลี่ยนซะอ๋อนิฉันไม่กล้าเพราะว่าเห็นรุ่นพี่เขาไปผ่าแล้วเขาไม่ได้หายขาดนะคะเวลาเราไปเราจะเจอก็จะคุยนะฮะชอบ คุยหาประสบการณ์ว่าผ่าแล้วดีขึ้นไหมคะคือพูดง่ายก็มีการศึกษาใช่่คะมีการสอบถามสอบถามจากผู้ที่มีประสบการณ์มาแล้วค่ะสรุปว่าไม่ตัดสินใจจะผ่าตัดไม่แน่นอนไม่ทําแน่นอนเมื่อปี55ลูกสาวก็ไปค้นพบดูใน Google ดูใน YouTube เนี่ยค่ะครับค่ะก็เจอของแอปโก้เนี่ยค่ะการวิจัยลูกก็เอามาให้นะคะผลงานวิจัยของอาจารย์ก็ ผ่านไปหนึ่งอาทิตย์หยุดยาแผนปัจจุบันทุกอย่างหมดเลยค่ะหนึ่งอาทิตย์ผ่านไปที่ฉันก็หายปวดหายบวมแล้วก็ดีขึ้นดีขึ้นนะคะสิบห้าวันจากที่ได้สัมผัสงานวิจัยของโอเปอเรชั่นบิมค่ะ, Beam, คะดีขึ้นเลยเหรอฮะดีขึ้นค่ะอันนี้เป็นความเป็นจริงนะคะสามารถเดินหรือว่าเดินก็สบายค่ะไม่ปวดแล้วก็ไม่บวมะะออกกาลังได้ไหมฮะออกกําลังก็ได้แต่เราต้องทําตาม ตามวัยตามวัของเรานะคะไม่ไม่หักโหมนะคะคือทําตามวัยค่ะยืนในเวลานานยืนได้ไปวัดไปวาไไปด้นั่งพระเพียบได้พระเพียบได้โอ้โหเยี่ยมเลยครั้งสุดท้ายนะคะทอดพระป่าก้าวรับเมื่อเดือนสิงหาก้าวัดก็จะต้องถี่ถีถีเก้าวัดต้องต่อกันนะะขึ้นลงรถขึ้นลงรถสบายค่ะ ไม่ต้องมีใครมาพยุงไม่ต้องไม่ตโอ้ยสบายเลยนะอถือว่าคุณภาพชีวิตดีกว่าเดิมไหมฮะดีค่ะแล้วก็หนึ่งปีเราจะต้องตรวจสุขภาพหนึ่งครั้งนะคะยังก็ต้องไปขอหมอว่าขอตรวจเลือดนะคะ LDLDSL อะไรประมาณเนี้ค่ะคุณหมอบอกว่าแถมไตให้อีกอย่างเพราะว่าคือต้องต้องตรวจให้ครบเซตอ๋อตรวจไตด้วยใช่ค่ะค่าการทำงานของไตเป็นยังไงครับผลทุกอย่างดีหมด สมมาดูหมดเหมือนที่ของอาจารย์ว่าเอองานอาจารย์งานวิจัยดิฉันทานไปนแล้วคือคืออนี่ความเป็นจริง <c oughs> ทุกอย่าง <c oughs> ค่ะว่าคุณภาพชีวิตเราดีเราไม่ป่วยเราไม่เวียนหัวคนสูงวัยขนาดนี้จะเจ็ดสิบแล้วเนาะตื่นมาไม่เคยเวียนหัวไม่เคยปวดหว uh huh. ัวไม่เหนื่อยด้วย uh huh. ค่ะ ต้องถือว่าเป็นเป็นผู้สูงวัยที่ดูแลสุขภาพอย่างดีมีการตรวจสุขภาพเป็นประจำใช่แต่นีไตก็ปกติดีปกติค่ะค่าเลือดปกติดีปกติทุกอย่างดีทุกอย่างโอ้โหคุณหมอถึงบอกว่าเออผลเลือดของคุณป้าดีมากอืค่ะแล้วปีหน้าหนึ่งปีพบแพทย์หนึ่งครั้งอ่ะใครอยากได้สุขภาพแบบนี้บ้างคะโอ้ใช่ไหมคะหนึ่งปีพบแพทย์แค่หนึ่งครั้งค่ะเริ่มสงสัยแล้วว่าทําไมแข็งแรงใช่ค่ะ คุณป้าไม่เป็นไรผลเลือดผลอะไรคุณป้าดีหมดทุกอย่างดีหมดหลังก็ไม่ปวดนะคะไตเราก็ปกตินี่ต้องบอกว่าเป็นคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าเดิมมากๆกว่าะนะครับดีดีมากๆเลยค่ะครับผมขอบพระคุณคุณวิพามากครับขอบคุณมากครับมีคือตอนตอนแรกเลยนะครับคือผมกลับรถกลับมาบบ้านนะครับแล้วก็ลงจากรถก้าวขาไม่ออกนะครับมันรู้สึกว่าปวดตรงพวกเข่าทั้งหมดเลย Hmm. ทีนี้ผมก็ทนอยู่ทนอยู่จนกระทั่งว่ามันเจ็บปวดทนไม่ไหวกว็าทางออกแฟนผมในลูกบอกว่าพ่อไปโรงพยาบาลเถอะจะได้รู้ว่าเป็นอะไร hmm. แต่แล้วผมก็ไปโรงพยาบาลมานะครับผมไปพบมาสามหมอนะครับทีนี้หมอบอกว่าลักษณะอย่างนี้ก็ตามฟิล์มเอ็กซเรย์บอกว่าเป็นโรคข้อข้อเสื่อมข้อเข่าเสื่อมค่ะ ทีนี้ผมก็ได้รับยาจากหมอก็คือว่ายาแก้ปวดยาคลายกล้าเมเนื้อแล้วก็ยานวดครั้งหลังสุดผมไปโรงพยาบาลแล้วก็ไปเจอเพื่อนค่ะเพื่อนเขาบอกว่าอาการก็ดีขึ้นมากค่ะเพื่อนที่แนะนํานี่แสดงว่าเพื่อนมีอาการปวดข้อเหมือนกันปวดเข่าเหมือนกันแล้วไม่ใช่ครับยังไงคะพวกก็เป็นเบาหวานนะอ๋อหอเป็นเบาหวานอ่ะเป็นเบาหวานค่ะทีนี้ก็บอกว่าเนี่ยก็กิน ตัวนี้ไปนะครับก็บอกปัจจุบันนี้เขาเขาก็สบายแล้วคือ<ต>คือดีขึ้นแล้วดีขึ้นแล้วผมก็เลยมาเปิดเน็ตพอเปิดเน็ตเสร็จปับ๊บอ่านดูในเน็ตแล้วก็รู้สึกว่าเออไม่มีไม่มีสารเคมีคผมก็เลยโทรศัพท์สั่งซื้อเลยลักษณะการลุกการเดินของผมไปไหนยังไงก็จะนี้เดินนั่งเดินอะไรก็สบายหมด คือ <_ an> คุณภาพชีวิตดีขึ้น <_ an> คุณภาพชีวิตผมก็ตอนนี้ก็เดินเดินนั่งได้ได้แล้วสบายใจแล้วสบายใจแล้วมีอะไรอยากจะฝากถึงคนที่ชมอยู่ทางบ้านแล้วมีปัญหาตอนนี้รู้สึกปวดเข่าแล้วเริ่มเข้าข่ายข้อเข่าเสื่อมแล้วอยากจะฝากยังไงบ้างคะถ้าไม่เจอด้วยตัวเองผมก็ไม่เคยเชื่อทีนี้ผมอยากจะเชิญชวนนะเพื่อนผูงนะครับหรือว่าคนที่ได้ดูรายการนี้ <_ an> นะครับโปรดตัดสินใจเถอะว่า ประสบการณ์ที่ผมได้มาเนี่ยมันได้กับตัวผมเองแล้วมันดีขึ้นจริงๆนะ,ะครับถ้าไม่เชื่อก็มาลองดูะนะครับมาลองดูได้เลยก็เจ็บเจ็บเข่านะคะ,คะตั้งแต่ปีที่แล้วปีที่แล้วมีอาการเจ็บเข่านะคะเจ็บจนจนแบบเดินไม่ได้เลยค่ะ,คะ ไปออกไปไหนก็ไม่ได้ต้องอยู่กับบ้านเดินไปไหนก็ลําบากจากคนที่เคยเดินได้เป็นปกติถูกไหมคะอยู่ดีๆก็เจ็บขึ้นมาแล้วก็เดินไม่ได้เลยหาเจ็บเจ็บสลับกันบางทีก็เจ็บทั้งซ้ายทั้งขวาเจ็บน้อยเจ็บไปถึงเล่าไปถึงข้างหลังอไปถึงไหลอะไรก็ไปหาหมอค่ะก็คุณหมอว่ายางไงก็แพ้แพ้ยาเพราะว่าขาบวมเท้าบวมอ๋อคุณหมอให้ยาแก้ ก็ให้ยาไขเส้นยาแก้ปวดค่ะก็แพ้ยาขาบวมขาบวมตุยเลยอเวลานั่งรถนั่งๆนะไม่ได้ขับนะฮะนั่งกระแทกทีเจ็บเจ็บหลังเจ็บมากเจ็บจนแบบทรมานนะค่ะรูชวนไปกินข้าวอย่างนี้บอกแม่ไม่ไปแม่ขออยู่บ้านเถอะเวลาขึ้นขึ้นข้างบนนะฮะต้อง ต้องมือต้องคอยพยุงจับเสาจับราวไว้ใช่ค่ะค่อยๆก้าวเท้าก้าวเท้าก้าวเวลาลงมาเสียงก็แก๊็บอะไรอย่างงี้ค่ะค่ะแล้วมาเริ่มสนใจตัวผลงานของอาจารย์ได้ยังไงคะเจอที่รายการนะคะดูทีวีอยู่ค่ะดูทีวีค่ะก็สนใจค่ะแล้วแฟนก็บอกอมดีนะของอาจารย์นี่ดีนะครับค่ะ มีอาการงานวิจัยรับรองงานวิจัยรองค่ะก็เลยขับรถมาขับรถมาก็ยังเดินมาก็ยังเจ็บเท้านะคะเดินกระเพกกระเพกมาหาเป็นพี่เป็นเยอะนะต้องกินกินไอ้นี่ด้วยค่ะไอ้น้ำน้ำมังคุดด้วยค่ะค่ะปรากฏว่าสามวันเอ้ยทําไมเราแบบสบายอ่ะไปไหนอยากไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยไปห้างไปลยก็อยากไปซื้อของอยากสามวันนี่คือคุณภาพชีวิตดีขึ้นเลยเหรอคะข่าวค่ะ ก็ดีขึ้นเยอะเลยหาสาวันก็ดีขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็ตอนนี้ก็ไปไหนมาไหนก็ปกติข yes, ับรถก็ได้ปกติแล้วคุณภาพชีวิตดีเป็นปกติแล้วดีมากเลยดีมากเลยค่ะ